กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามา สรุปแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ ของงวดก่อนนะคะ แล้วค่อยมารับชมของวันที่ ยี่สิบสาม กันนะคะ ฮานอยเฉพาะกิจนะคะ สองหก นะคะ แอดมินจับเด่นสองมานะคะ เสียดายแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ล่าง หกแปด นะคะ ก็เข้าเต็มๆ เข้าตัวเน้นเข้าตัวชอบนะคะ ส่วนนอยพิเศษ เจ็ดสอง นะคะ แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ล่าง เจ็ดหนึ่ง ก็หลุดไปนะคะ แปดหนึ่ง แอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ให้เด่นแปดนะคะ ชุดวินนะคะ สายวิ่งของเราก็มานะคะ หนึ่งแต้ม สามสี่ ก็หลุดไปนะคะ สี่สาม ก็หลุดไป สองเก้า นะคะ ก็เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องชุดเด่นก็เข้าหมดนะคะ เข้าตัวเน้นตัวชอบนะ ตัวเน้นตัวชอบของแอดมินให้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ห้าคู่นะคะ ไม่เยอะนะ อันนี้เขาเรียกเป็นคู่ไหมพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แอดมินติ๊กไปห้านะคะ ถ้านับก็คือตัวเด่นๆเลยแหละพี่น้อง โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักของแอดมินทุกคนนะคะ เราก็มารับชมของวันที่ ยี่สิบสาม กันนะคะ เด่นนะคะ แอดมินให้เด่นไปที่ เด่นที่ศูนย์นะคะ ศูนย์กับสี่นะคะ เราก็มาเจาะศูนย์กันนะคะ ก็จะมี ก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด นะคะ นี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด นะคะ เป็นตัวเดียวกันนะคะ ส่วนเด่นสี่นะคะ ก็จะมี สี่ สาม สาม สี่ แอดมินเขียนเสร็จจะซูมให้เห็นใกล้ๆนะคะ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด แปด สี่ นะคะ สี่ เก้า เก้า สี่ ส่วนชุดกันนะคะ ก็จะมี ชุดกันนะคะ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สอง หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง นะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะ ก็จะมี เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด สำหรับเบิ้ลนะคะ ก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ สาม สาม นะคะ แล้วก็สอง สอง เบิ้ลนะคะ ผลให้หลายแต่ละพี่น้อง ใครชอบเบิ้ลรูดเบิ้ลนะคะ เงินหลายพี่น้อง แอดมินว่าจะให้สามคู่นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี สี่ เก้า สี่ สาม สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ แปด นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็น เจ็ด แปด แปด เจ็ด นะคะ ถึงแม้แอดมินจะเขียนตัวเลขไปเยอะนะคะ แต่ตัวที่แอดมินเน้นให้ก็มีแค่ห้านะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า